ทีนี้พอพอดกราฟเสร็จเนี่ยเราต้องการได้อะไรครับ เราต้องการได้ว่า total settlement ที่หนึ่งร้อยห้าสิบตันเนี่ยกี่ตันไอ้กี่มิล นะครับกี่มิลถอยคืนกี่มิล คงค้างกี่มิล สามตัวเนี่ยนะครับดูนะครับ ต้องการดูว่า นี่อันนี้เป็นสมมติเราเป็นรูปสุดท้ายเสร็จละ ค่าที่ต้องการได้คือ x บวก y อันแรก ค่าที่สองคือถอยมาเท่าไหร่ y ค่าที่สามคือ x เนี่ยแค่นี้นะครับ เอาสามตัวนี้นะครับมาเป็นตัวที่พิจารณา ทีนี้เนี่ยก็จะมีเนี่ยภาพนี้ที่ให้ท่านเห็นนะครับจริงๆมีกำหนดอยู่ในกฎกระทรวงนะครับสามข้อที่ว่าถึงเมื่อกี้นะครับในการพิจารณาในภาพนี้ท่านดูสิครับเห็นไหมครับทดสอบไปที่หกสิบตันผมจำไม่ได้ว่าเสาเข็มขนาดเท่าไหร่นะครับหกสิบตัน rebound แล้วก็ขึ้น load โค้งไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตันด้วยยังจริงๆยังไปได้ไกลเลยเห็นไหมครับแสดงว่าเข็มต้นนี้สบายมากเลยรับผ่านสบาย นะครับ ทีนี้มาดูเข็มต้นนี้อ๋อเข็มต้นนี้นี่นิดนึงนะครับตัวนี้สอง สองเท่านะครับไม่ใช่ สามสิบห้าตันครับก็สบาย ขึ้นไปที่สองเท่าต้องการขึ้นไปที่สองเท่า ช่วงแรกก็ขนาน แต่ช่วงถัดไปปั๊บปรากฏว่ามาอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า ตันแล้วกำลังจะไปเจ็ดสิบตันปรากฏว่าขึ้นไม่ได้ครับ โยกไม่แรงปั๊บพอปล่อยมือปั๊บเนี่ยโหลดตก พยายามโยกต่อไปได้เกตก็หมุนติ้วติ้วติ้วเพราะฉะนั้นมันก็ลงในแนวดิ่งมากถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ทิ่มเลย แต่เจ็ดสิบตันนี่นิดเดียวเองแล้วปล่อยมือปั๊บก็ standby ไม่ได้ถอยกลับเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดไม่ไหวก็ปล่อยลองดูที่มันจะถอยไปที่ไหนมันก็ถอย settlement ก็ยังคงเกิดอยู่แต่ pressure gauge drop เพราะฉะนั้นมันก็กลับไปที่ทิ้งตรงนี้ไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันลงแค่นี้ท่านเห็น แต่พอครบยี่สิบสี่ชั่วโมงถอยกลับปั๊บมันไม่ค่อยขึ้นแล้วเห็นอย่างเงี้ยคือรับไม่ถึงสองเท่าสองเท่านะครับต้องขอโทษด้วยตรงนี้เป็นสองเท่าสองเท่าของ safe load ไม่ได้ตามที่ต้องการ เมื่อไม่ได้ปังปั๊บคำถาม ถ้าเป็นงานราชการหรือเป็นงานที่เขาสเปคอย่างมากๆงานนี้ต้องถือว่าเสาเข็มต้นนี้รับสามสิบห้าตัน safety factor สองเท่าไม่ได้ ถูกไหมครับแต่บังเอิญเหลือเกินงานนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่เจ้าของงานต้องการ ทำให้ optimize ที่สุดในฐานะที่เราเป็นวุฒิวิศวกรเราจะมองอะไรครับ เราจะมองว่ายังไงเราจะแก้ไขปัญหายังไง ไม่ใช่เรื่องแซมแซมเข็มนั่นเป็นเรื่องที่สุดยอดแล้วนะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่มุมมองของคนที่ทำงานทางด้านแก้ไขเนี่ย เราก็ใช้หลักวิชาการในการที่จะมาพิจารณาเหมือนกัน ไม่ใช่อยู่ๆเฮ้ยไม่แก้ไม่ใช่ แต่บนพื้นฐานที่เรามี เราแก้ยังไงครับดู มีสองแนวทาง บอกว่าเราต้องการเอา safety factor สองจุดห้า เพราะเออสองฮะสอง ต้องการ safety factor สองเหมือนเดิม นะครับเราก็มาดูตัวไหนที่มัน standby ได้ หกสิบสองจุดห้า ตันนี่มันหยุดได้นะใช่ป่ะ เราก็เอา หกสิบสองจุดห้า ตันตั้งเอา สองจุดห้า หาร เหลือเท่าไหร่ก็เป็น safe load มันก็อาจจะเหลือลงมาที่ประมาณเท่าไหร่ครับเมื่อกี้สามสิบห้าตันอาจจะเหลือมาที่สามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองเท่านั้นถูกไหมครับ ท่านก็บอกว่า safe load ในที่นี้เนี่ยครับมันไม่ถึงสามสิบห้าตันละมันเหลือแค่สามสิบสองตัน หรือสามสิบตันอะไรก็ว่าไป ท่านก็ไปดูเข็มแต่ละต้นแต่ละฐาน ว่าตัวไหน load เป็นยังไงเพราะเวลาท่านกำหนดที่ท่านกำหนดจาก max load นี่คือการแก้ไขที่ optimize ในลักษณะที่บนพื้นฐานด้วย มีการวิเคราะห์มีการแก้ไขนะครับลักษณะแบบนี้ไม่ใช่เออก็แซมแซมมันบางทีก็ใช่อะนะครับอันนั้นก็ไม่ไม่ไม่ได้คัดค้านเลยนะครับ play safe ทุกเรื่องแต่บางเรื่องเลยบอกว่าเหมือนเราไปหาหมอจะผ่าตัดบอกหมอผมยังไม่อยากตายอะหมอช่วยผมหน่อย หมอบอกเอ้ยแต่ต้องยอมรับนะเดินเดินพิการหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องว่ากันไปนะครับว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ไม่ได้ก็แซมนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับอีกวิธีหนึ่งคือรักสามสิบห้าตันมากเลย safety factor อาจจะไม่ถึงสองก็ได้ แต่ขอดูหน่อยซิว่าเป็นไงจะได้ไม่ทำการต่อเติมอาคารในอนาคต ก็เอา หกสิบสองจุดห้า ตันตั้งหารด้วยสามสิบห้าก็รู้แล้ว safety factor เหลือเท่าไหร่อาจจะเหลือ หนึ่งจุดเจ็ด พอไหมล่ะ แล้วปรากฏว่างานนี้นะครับที่เคยได้พูดคุยกับวุฒิวิศวกรท่านที่ดูแลเนี่ย นะครับท่านก็ถามผม ไอเดียตรงกันครับ ท่านเป็นวุฒิวิศวกรแต่ว่าจำท่านไม่ได้แล้วท่านก็บอกว่าท่านท่านจะแก้โดยดู safety factor ท่านแก้แบบวิธีที่สองนะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเป็นทางออกนะครับนี่ไงครับกฎกระทรวงบอกว่าการทรุดตัวของเสาเข็มจากรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุดแล้วปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงต้องไม่เกินยี่สิบห้ามิลนะไอตัวท้ายสุดหนึ่งร้อยห้าสิบตันเมื่อกี้ยกตัวอย่างทรุดตัวไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลนะนะครับอันที่สองเป็นไงครับอัตราการทรุดตัวเฉลี่ยของเสาเข็มหลังจากรับน้ำหนักบรรทุกสูงสุดแล้วปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงต้องไม่เกินอ่าดูอัตราการทรุดตัวครับทีนี้ตั้งแต่ตรงที่ท่านวางโหลดสูงสุดเนี่ยไปจนถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่หารเกินไหมจุดสองห้ามิลลิเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือข้อสองนะครับอันที่สามการทรุดตัวสุทธิ ของเสาเข็มหลังจากปล่อยให้รับน้ำหนักบรรทุกสูงสุดเป็นเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วคลายน้ำหนักบรรทุกจนหมดปล่อยทิ้งไว้โดยไม่รบกวนอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องไม่เกินหกมิลค่านั้นคืออะไรครับก็คือค่า x อ่ะขอวกกลับไปดูนิดนึงท่านจะเห็นภาพ นะครับก็คือ x ครับ x ต้องไม่เกินหกมิล นะครับนี่แหละครับคือคือคือข้อที่มีการกำหนดแต่ตรงนี้ก็อยากจะเรียนท่านให้ว่าสมมุติ มันได้ หกจุดหนึ่ง มิลเนี่ยท่านจะว่ายังไง เผื่อเผื่อท่านมาสอบแล้วมีกรรมการอาจารย์บางท่านถามเกิดมัน หกจุดหนึ่ง มิลนะ ท่านจะบอกว่า fail หรือไม่ fail มันแค่เกินไปจุดหนึ่งมิลอันนี้อันนี้ก็เป็นประเด็น นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาแล้ววินิจฉัยเป็นเรื่องที่สำคัญ การแก้เสาเสาเข็มเยื้องศูนย์เป็นเรื่องที่ห้าที่ท่านควรจะเตรียมศึกษาไว้นะครับซึ่งแน่นอนครับเมื่อเกิดการเยื้องศูนย์เสาเข็มท่านต้องหา centroid ก่อน Centroid ของกลุ่มเข็ม แต่สูตรที่ให้มาตรงนี้ไม่ใช่สูตรสำหรับการที่เสาเข็มเยื้องตำแหน่ง สูตรนี้เป็นกรณีที่เสาเข็มไม่ได้เยื้องแต่ตัวเสาอาคาร มีโมเมนต์ทำให้เกิดโมเมนต์ไปได้แกน x แกน y แล้วทำให้เกิด load ลงที่ตัวเสาเข็มมาก แต่ในกรณีที่แกนไม่สมมาตรท่านต้อง แน่นอนนะถ้าเสาเข็มมันผิดตำแหน่งนะโอกาสเกิด แกนมันไม่สมมาตรแล้ว x y ดังนั้นท่านต้องไปค้นสูตรตัวนี้ถ้าผมมีเวลาก็จะค้นแล้วเอามาขึ้นใน YouTube ให้ดูในภายหลังนะครับ แต่โดยคร่าวๆต้องหาอะไรครับ แน่นอนการจะแซมเข็ม เข็มควรจะแซมเข็มในลักษณะที่ เริ่มแรกเลยเสาเข็มยืนศูนย์ต้องดูแล้วครับ centroid เข็มใหม่ก่อน เข็มสมบูรณ์ assume เข็มทุกต้นสมบูรณ์แล้ว หา centroid centroid ตัวนี้เยื้องทำให้เกิดโมเมนต์ ต้องเอาสมการที่เกี่ยวกับแกนไม่สมมาตรมาคำนวณว่า load แต่ละต้นนั้นลงยังไง นะครับโอเคนะครับ เวลาแซมถ้าถ้ามีความจำเป็นต้องแซมเข็ม ตัวเสาเข็มนั้นที่จะแซมไม่ใช่มีเข็มอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับเก้าต้นจะแซมอีกสี่ต้นไปต่อเป็นเรือหางยาวอย่างเงี้ยคงไม่ใช่มีมาแล้วนะฮะที่ว่าเนี่ย นะครับก็ต้องบอกไปเพราะว่าเขาเขาก็เพิ่งยังใหม่ๆ เพราะฉะนั้น เป็น น้องที่เพิ่งจบ young engineer ก็บอกว่าควรจะให้มัน concentric ย้ายมาอีกมุมหนึ่งดีไหมพื้นที่ก็ยังมีอย่างนี้เป็นต้นสี่ต้นนี้มาเจาะอีกด้านหนึ่งเพื่อให้ โดยโดยรอบแล้วมันล้อมรอบอยู่กับจุดศูนย์กลาง ของกลุ่มเข็ม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มักจะโดนถามเพราะฉะนั้นเตรียมข้อมูลไว้ ความรู้เกี่ยวกับผลงานที่ยื่นอื่นๆนะครับ ในกรณีที่ท่าน มีการคำนวณเรื่อง consolidation เช่นอาคารสูงอาคาร เป็นโพเดียมกับ tower อยู่ด้วยกันท่านอาจจะต้องคำนวณ settlement analysis พวกนี้ท่านต้องโชว์เช่น equivalent raft foundation สองส่วนสาม L นะเปรียบเสมือนตรงนี้เป็นฐานรากตรงข้างบนมาอยู่ตรงนี้นะกระจายออกไปสองต่อหนึ่ง pressure ที่ลงตรงนี้อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ท่านเสริมขึ้นมาในกรณีผลงานท่านเป็นแบบนั้นนะครับและแน่นอนครับมันอย่างนี้นะครับหา stress เป็นแรงดันด้านข้างเป็นไงเห็นไหมฮะ เอ เอช เค เอช คูณด้วย sigma ศูนย์อย่างเงี้ยนะครับเป็น horizontal stress นะครับ สามารถเขียน stress diagram ได้พวกนี้มักจะโดนคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องผลงานของท่านเรื่องกำแพงกันดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับหา stress กำแพงกันดินรูปข้างล่างอย่างนี้ที่ท่านเห็นอย่างเงี้ยเตรียมตัวนะครับในกรณีที่ท่านมีผลงานอย่างนั้นและในกรณีที่มี surcharge เป็น line load นะครับเป็น area load อะไรก็แล้วแต่ใช้สมการ Boussinesq equation แต่ไม่ต้องถึงขนาดจำขอให้ท่านสามารถคำนวณได้ รู้ว่ารู้ว่าคำนวณด้วยอะไรนะครับ วิเคราะห์ปัญหาได้ น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ผมขออนุญาตเอามาเล่าให้ฟัง ในมุมมองของผมคำว่าวุฒิวิศวกรนั้นคือการแก้ไขปัญหานะครับนะครับเราสามารถที่จะช่วยแก้ไม่ใช่บอกว่าแต่ละท่านจะต้องแก้ไขปัญหาได้ วิธีเดียวกัน แต่ใครที่แก้ไขปัญหาแล้วสามารถแก้ปัญหาได้จบได้อันนั้นเป็นเรื่องที่ เจ้าของโครงการหรือเจ้าของงานหรือแม้แต่แวดวงวิศวกรรมด้วยกันเองต้องการ นะครับเรายกตัวอย่างง่ายๆกรณีศึกษาปัญหาฐานรากเสาเข็มนะครับในที่นี้ มีอาคารสี่ชั้นหลังหนึ่งครับ เกิดการทรุดเอียง เขาตอกเสาเข็มสิบเก้าเมตรเท่ากันหมด อยู่มาสามสิบปีอาคารเอียงไปสามสิบเซน นะครับเอียงเอียงไปด้านหลังสามสิบเซน เขาก็พยายามหาอาคารเอียงเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีรอยร้าว แต่เขาปล่อยทรุดไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันก็มีรอยแตกอยู่บ้างแต่ไม่มากอาคารเอียงไม่ค่อยมีรอยร้าวมันจะรอยร้าวจะอยู่ที่คานคอดินอาคารเอียงมันเขาเอียงไปด้วยกันถูกไหมครับมันจะไปดัดอยู่ที่คานคอดิน ถ้าไม่แตกที่คานคอดินก็แตกที่เสาตอม่อแต่เสาตอม่อ stiffness มันจะดีกว่า คานเพราะฉะนั้นคานมักจะแตกนะครับแต่ต้องขุดดินดูดังนั้นอาคารเอียงหลายหลังที่เราเข้าไปในหน่วยงานนั้นๆเราจะไม่พบนะครับเราก็มาดูอาคารหลังนี้การวิเคราะห์เรามีการเจาะสำรวจดินก่อนก็เหมือนเราไปหาหมอต้องมีการเจาะเลือดเอ็กซเรย์เราต้องชัวร์นะครับมีการสำรวจการทรุดตัวมันทรุดจริงเปล่าเกิด progressive settlement ไม่ต้องบอกมันเกิดแน่แต่เราต้องการทราบอัตราการทรุดตัว อัตราการทรุดตัวเป็นยังไง เวลาแก้ไขอาคารทรุดเสร็จเรียบร้อยเราจะได้บอกได้ว่าอัตราการทรุดตัวเข้าใกล้ศูนย์หรือยัง อัตราการทรุดตัวเข้าใกล้ศูนย์แสดงว่ามันมีแนวโน้มจะหยุดแล้ว นะครับเจาะสำรวจดินอย่างนี้เป็นต้นมันเทไปด้านหลังนะครับนี่ด้านหน้าครับ ต่างระดับไป สามสิบเอ็ดจุดห้า เซน เราต้องวินิจฉัยอะไรมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอาคารมันเอียงอาคารเอียงหมายถึงทุกตัวเนี่ยลงไปเหมือนเหมือนกันเพียงแต่ต่างระดับกันเท่านั้นเองพากันลงอ่ะ นะครับอยากจะทราบเหรอครับก็เจาะ สำรวจดินดีไหมอันนี้เป็นข้อมูลการสำรวจการทรุดตัวเห็นสีแดงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของนะครับก็ที่เอามาเผยแพร่นะครับ